สวัสดีครับพอกับแสน ชาแนลนะครับผม วันนี้ วันสงกรานต์นะครับผม วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับผม ตอนนี้มาถึงบางแสนนะครับผมโอ้บรรยากาศโคตรหลายแห่งพี่น้อง สวัสดีครับพอกับแสน ชาแนลนะครับผม วันนี้ วันสงกรานต์นะครับผม วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับผม ตอนนี้มาถึงบางแสนนะครับผมโอ้บรรยากาศโคตรหลายแห่งพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศบางแสนวันที่ สิบห้า เมษายน หกห้าเบิ่งกันนะครับ คนแบบหลายพี่น้องเอ้ย รถแน่นเอียดเลยครับ รถบ่มีหม่องจอดเลยพี่น้อง นู่นเนี่ย นี่ฟังนี่นะ คนแบบหลายเลย
ใช่แหละของตก
สงกรานต์ สงกรานต์แห้งปีนี้ครับสงกรานต์บ่เปียก
นี่เป็นชุดเล็กค่ะสองร้อยบาทค่ะทุกวันไม่กำหนดเวลาเลย เนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยค่ะโซนเล็กมีมุมก็ได้ ตรงไหนดีล่ะคะเลือกได้เลย อันนี้ก็ได้
นะก็
อันนึงก็ได้
นี่นะครับสงกรานต์ สงกรานต์กินน้ำโคก นี่นะครับผม อาหารออเดิร์ฟ
ไม่ลงไทย
มีหอยหอยยังก่อเพิ่น
หวาน
อันนี้หอยหวานนะครับผมจักหวานเนี่ย
จานละร้อย
ห้าสิบบาท
จานละร้อย
บ่
อืม
จานละร้อยบ่นี่
อืม
จักอันวะ สามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย
อืม
อันนี้หอยแครงนะครับ จานละร้อย ส้มตำ
เจ็ดสิบบาท
ส้มตำเจ็ดสิบบาทนะครับ จะ
น้ำร้อยหนึ่ง น้ำน้ำแข็ง
น้ำเป๊ปซี่
มองนางสองร้อยเบิดพอดีค่ะ
น้ำแข็ง น้ำแข็งอันหนึงจักร้อยก็
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับน้ำขวดหนึ่งกับน้ำแข็งถังหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมก็ราคาก็ถือว่า
เบิ่งเขาเจ้าย่างคุณว่าแห่ผาป่า
ปกติ
เบิ่งคน
บรรยากาศรอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหายาง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่ง ตอนนี้ก็กินกินซะก่อนนะครับพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง คำใหญ่เลย ตามหน่อยหอยแครง แซ่บ แซ่บหลาย ตามด้วยน้ำเป๊ปซี่ มาครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเมืองบรรยากาศ สงกรานต์ โอ้น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพาไปเบิ่งเขาเล่นน้ำกันนะครับ อู้ รองเท้าบ่ได้ใส่ ฮ้อน นี่ครับผม เขาบ่ได้สาดน้ำกันได้พี่น้อง เขามาเล่นน้ำกันซื่อๆทุกคนแบบหลายครับ นี่ครับ บรรยากาศสงกรานต์ครับวันที่สิบห้า เมษายนนะครับผม เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวยัง พาทัวร์ริมหาดบางแสนนะครับผม วันที่สิบห้า เมษายน คนแบบหลายครับผม คนเริ่มทยอยมากแล้วครับผมตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ โอ้ยคนแบบหลายครับผม นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกจังหน่อยห้องย่างไป หาแนวกินกันนะครับ แต่มันไปไปเบิ่งว่ามีแนวหยังกินตาแซ่บตาแซ่บนะครับ เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของกินกัน คนเริ่มทยอยมาหลายแล้วพี่น้อง มาครับ เดี๋ยวผมพาเดินเบิ่งของกินนะครับ
ห้าสิบบาทก็แพงแล้วไอ้เหี้ย
ของกินหลายนะครับพี่น้องเบิ่ง อ่า เบิ่งแมงดาตัวเป็นไงเลยพี่น้อง แมงดาทะเลนะครับ
รับอะไรไหมพี่ดูก่อนได้เลยครับ
<laughs> ครับ
ใหม่ๆสดๆเลยพี่ ถ่ายได้พี่ บอกบางแสนของน่ากินพี่
โอ้ย หมึก ครับผม โอ้ของกินหลายพี่น้อง หมึกมีแต่ตัวใหญ่ๆนู่น นี่ ฝั่งนี้คนก็หลายนะครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อ หมึกย่างกินจักหน่อย เดี๋ยวพาทัวร์กัน ตรงนี้ฝั่งนี้มีโต๊ะให้นั่งพร้อมนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ สงกรานต์บางแสนตอนนี้ไม่ได้เปียกน้ำนะครับผมบ่คือแต่ก่อนนะครับผม <laughs> สงกรานต์ปีหกห้านะครับ เขามานั่งกินนั่งเที่ยวกันครับบริษัทน้ำกันนะครับ อ่า อันนี้ไม้เท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบบาทค่ะ
และตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวร้อยแปดสิบ
และอันนี้ฮะ
สองร้อยค่ะ
เอาตัวนี้ตัวหนึ่งฮะ เขาเรียกหมึกอะไรครับ
หมึกกล้วยค่ะ
หมึกกล้วยใช่ไหม นี่หมึกย่างนะครับน่ากินมาก เดี๋ยวเราไป รอตอนกินเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง ปลาหมึก ตัวละร้อยแปดสิบบาทนะครับผม นี่เพิ่นหมึกกล้วยเห็นมั้ย หมึกกล้วยหรือหมึกหอม เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งตัวร้อยแปดสิบบาท ราคา ราคาก็ถือว่า ถือว่าแพงอยู่เลยพี่น้อง ผมว่านะสำหรับผม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ่บ่แซ่บปานใด มันเปรี้ยวโดดกด
อืมตัวนี้แซ่บ
นี่
อย่าไปเทใส่เบิด
หมึกสดอยู่ครับ ว่าแปดสิบบาท พี่น้องว่าแพงบ่ ผมว่าแพงอยู่ หมึกเด้งดีอยู่ นี่หนวด
นางลมไหมคะ ไม่เอาค่ะ สองถุงร้อยค่ะ
คือว่าพี่น้องช่วงเทศกาล แหล่งท่องเที่ยวของแพงทุกอย่างเลย เอาละคร่าวๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม